แก้ไขเสา
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้กะ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเล่น อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับการเก็บงานนะครับ ของรถคันนี้กะ ขึ้นคอกแล้วนะครับผม ขึ้นคอก สร้างกำลัง ประกอบเชื่อมเหล็กฉากใส่คอกนะครับ อันนี้ คอกแป๊บน้ำนะครับย่างดีนะครับ ใส่เหล็กฉาก นะข้างละ สี่ตัว นี่นะครับ เห็ดแล้วแล้วเขาก็สี เก็บสีนะครับ เก็บสีให้ไหม ก็เป็นอันเสร็จนะครับรถคันนี้ ฝาท้ายนี่ก็เป็นร่อนเหล็กนะครับ พื้น สองมิลนะครับ พื้นปูทับไม้สองมิล คอกนาจะอยู่ประมาณ สูงอยู่ประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรหน่อยๆ สำหรับคันนี้ก็ ถ่ายไปตามมาหลายคลิปแล้วนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ้งเล่นกันไป นะครับ เป็น เอฟ ซี Super เสียนะครับ เอฟ ซี Super เสียเป็นรถห่าง บ้านเฮานะครับ ปีสามหก นี่ แหนบเสริมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น F หน้า F หลังนะครับ F มาตั้งแต่เกิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอฟ ซี นะครับ นี่ก็สิเป็นกระบะไอ้คอกเก่ามันเป็นโดยสารนะครับรถคันนี้ นี่ก็ได้คอก กะซื้อคอกมือสองมาใส่นะครับ ซื้อคอกมือสองมาใส่ แต่ก็เฮ็ดให้มันดีนะครับ สีก็คัดออกนะครับทางนี้ เหลือเห็ดสีนะครับ สำหรับขั้นนี้ เก็บงานเรียบร้อยแล้วก็เปิดอยู่ที่ สามแสนบาทนะครับสามแสนบาท มาต่อรองเอานะครับสำหรับคันนี้ สามแสนบาทต่อรองนะครับเก็บสีให้ รถเดิมนะครับรถนี่เดิมบางเลย แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสีรถโดยสารนะครับ สีเดิมมันก็ เป็นสีเทาสีครีมนะครับ สำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็ ซ่อมพื้นแล้วก็ปูเหล็กทับนะครับ ก็สิ เฮ็ดเฮ็ดคันนี้ก่อนนะครับแล้วจังสิมาเฮ็ดคันนี้นะครับ คันนี้ก็ เป็นฮิโน่คือกันเป็น เอฟ ดี นะครับคันนี้เป็น เอฟ ดี เอฟ ดี ตัวนี้เป็นรถประกอบนะครับเป็นหัว หัวแคปนะครับ หัวแคป เงาคันนี้เงาหกเมตรนะครับ คัน เอฟ ซี เงาห้าเมตรห้าสิบนะครับ นี่ สภาพย่างงามนะครับคันนี้ นี่ คันนี้ สามแสนแปดหมื่นบาทนะครับผมสามแสนแปดหมื่นบาท กับบาเงาหกเมตร ตัวนี้หาเมตรห้าสิบ อยากได้เป็นแบบใดนะครับสั่งจองได้นะครับ อยากได้เป็นแบบคอกหรือเป็นแบบบ่อคอก โทรมาสอบถามได้นะครับ คันนี้ตั้งไว้สามแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ร้อยเก้าหานะครับคันนี้ เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าหาคันนั้นมันเป็นร้อยยี่สิบนะครับ เอา ฝากเบอร์โทรไว้นำกันแล้วกัน ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์
ช่วงนี้พากันเฮ็ดไฟหมอแปลงฟอดบ่ทางงาน มิดจีรีเลย
เฮ้ยดับอีกแล้วติบัดนี้ โอ้งานบ่เดินอีกแล้วบัดนี้ ฮะ
เครื่องเสียงอะมิดจีรีเครื่องเสียงบัด
<laughs> แล้วบ่เนาะรถนี่เนาะ เอา ฝากพี่น้องกดติดตามกด ยังกะกดนะครับให้นำกันแล้วกัน เพื่อเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ หาที่อยากได้รถไปใส่ไปสอย ผมก็สิถ่ายแต่สภาพเดิมๆจนว่าเฮ็ดแล้วนะครับ รถมือสองมันต้องเก็บงานนะครับ มันตั้งสีพร้อมใส่งาน ตั้งสีสวยงามนะครับผม ราคาก็บ่ถือว่า แพงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผมไฟดับ